ตอนนี้เรามาพิจารณาโครงสร้างของเซอร์โวมอเตอร์กันนะคะ ในการฝึกอบรมนี้ ดิฉันจะบรรยายถึงโครงสร้างของ Rotary Servo Motor ส่วนประกอบหลักของ Rotary Servo Motor ก็คือ Stator Rotor และ Encoder Stator คือพื้นฐานสำคัญของมอเตอร์ประเภทนี้ มีเส้นลวดพันอยู่รอบแกน เพื่อให้กำลังที่จำเป็นสำหรับการหมุนโรเตอร์ โรเตอร์ทำหน้าที่เป็นแกนหมุน โดยทำจากแม่เหล็กถาวร Encoder ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อตรวจจับตำแหน่งสมบูรณ์ จะเชื่อมต่อเข้ากันโดยตรง ดังที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ Encoder คือชุดตรวจจับ ซึ่งทำหน้าที่อ่านตำแหน่งปัจจุบันของมอเตอร์ ตรงนี้มีข้อควรระวัง Encoder ผลิตขึ้นจากดิสก์แก้วและชุดอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนเหล่านี้ค่อนข้างบอบบาง จึงควรปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันการชำรุดเสียหาย